สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เติ้ล ท่าพระจันทร์รับเช่าพระนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับชมนะครับพระหลวงพ่อทวดหลังหนังสือปีศูนย์แปดอย่างแรกเลยนะครับที่ท่านต้องทราบนะครับคือการแยกให้ออกระหว่างปีศูนย์แปดกับปีศูนย์ห้านะครับผมมีวิธีแยกให้ท่าน ง่ายๆดังนี้ฮะองค์พระปีศูนย์แปดเนี่ยนะครับจะอวบอ้วนดูแล้วบวมบวมกว่าพระปีศูนย์ห้าถ้าท่านมีพระปีศูนย์ห้าอยู่เนี่ยท่านมาเทียบเนี่ยปีศูนย์แปดเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเก๊ปีศูนย์ห้าจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นพระปีศูนย์แปดนะครับที่ไม่เหมือนปีศูนย์ห้านะครับช่วงพื้นเนี่ยถ้าเป็นปีศูนย์ห้าเนี่ยนะพื้นจะแน่นตึงเลยครับ อันนี้เป็นปีศูนย์แปดท่านเห็นไหมเขาจะมีความเป็นขรุขระดูแล้วเป็นคลื่นคลื่นนะครับเห็นไหม ตัวพื้นนะครับพื้นองค์พระเนี่ยที่ผมส่องไปตามพื้นองค์พระเนี่ยนะครับอ่าดูแล้วจะเป็นคลื่นคลื่นนะนะครับอย่างที่สามเลยอย่างสุดท้ายเลยคือสีของลมดำถ้าเป็นปีศูนย์แปดเนี่ยท่านสังเกตไหม จะดำดำนะเงาเงาอย่างเงี้ยนะครับทั้งองค์เลย นะครับทั้งองค์เลยเห็นไหมเนี่ยเปียกเปียกเงาเงาแฉะแฉะแบบเนี้ยนะครับทั้งองค์เลยผมให้ข้อสังเกตเหมือนอะไรรู้ไหมเวลาเราแรงเงาใช่ไหมแล้วพอกระทบไฟมันชอบมีวาววาวอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยคือลักษณะผิวพรรณของ ลมดำปีศูนย์แปดครับอย่างที่ท่านต้องทราบเป็นอย่างถัดไปคือราคาครับสวยๆแบบนี้ผมสตาร์ทให้ท่านเนี่ย สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสิ่งที่ท่านต้องรู้คือการพิจารณาเรื่องเก๊แท้ผิวของเขาเนี่ยนะครับส่องไปเนี่ยนะครับ พระเนี่ยนะครับจะเป็นขรุขระขรุขระนะครับ พื้นเนี่ยนะครับใบหน้าท่านเห็นไหมอวบอวบอ้วนอ้วนบวมบวมนะครับแล้วถ้าเป็นปีศูนย์ห้าเนี่ยพวกนี้จะเป็นเสี้ยนคมๆนะครับศูนย์แปดจะไม่มีนะท่านดูผิวแล้วเปียกเปียกแฉะแฉะแบบนี้แล้วพื้นผิวขรุขระขรุขระแบบนี้แล้วนะครับมีโอกาสใช่แล้วเป็นปีศูนย์แปดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมให้ท่านพิจารณานะตัวตัดตรงนี้นะอยู่ที่เข่าตรงนี้นะนะครับท่านเห็นไหมเห็นไหม ง่ายไหม นี่ตัดนี้แท้เลยท่านเจอพระอย่างนี้นี่เงินหมื่นอยู่ในมือท่านเลยนะซื้อมาได้เลยครับนะผมรับเช่าต่อทันทีนี่แท้เลยครับ โอ้โห มันชัดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ว้าว
โอ้โห นี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะผมแถมให้ลำดับสุดท้ายท่านพลิกที่ก้นมาเห็นไหม นะครับสันนิษฐานว่าเวลาพระเนี่ยนะครับปั๊มอยู่ในแม่บล็อกแล้วเนี่ยเกิดติดไม่สามารถงัดออกจากบล็อกได้พระเขาวางอย่างนี้ใช่ไหมเป็นนี่เป็นบล็อกหลังใช่ไหมแล้วก็มีบล็อกหน้าปั๊มมาปั๊มปึ้งปึ้งปึ้งนะครับพระเสร็จปุ๊บพอจะเอาออกเนี่ยงัดไม่ขึ้น เขาก็เลยต้องใช้ของมีคมเนี่ยเสียบไว้อย่างนี้แล้วเอาค้อนตอกปึ้ง ปึ้งเพื่อดันพระอย่างเงี้ยออกมาท่านนึกออกไหม นะครับเพราะว่าแรงกระแทกเนี่ยคงอยู่แม่บล็อกเนี่ยคงจะอัดแน่นกันจนดึงไม่ออกนะครับมีแบบนี้หรือพระเครื่องท่านต้องการจะปล่อยส่งรูปมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดเติ้ลสามหกนะครับกราบขอบพระคุณทุกการรับชมครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เงินหมื่นเงินแสนรอท่านอยู่นะครับ ถ้ามีพระแบบนี้อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดส่งรูปมาได้ที่ไลน์และทุกช่องทางการติดต่อ เติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีบริการ ขอบคุณทุกการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพบกันใหม่ สวัสดีครับ